ณ ป่าลึกแห่งหนึ่ง มีลิงตัวหนึ่งชื่อว่า จ๋อ เป็นลิงที่รักกล้วยยิ่งกว่าสิ่งใดในโลก ไม่ว่ากล้วยจะสุกหรือดิบ เขาก็กินได้หมด วันวันจ๋อไม่ทำอะไรเลย นอกจากวิ่งหากล้วยกิน และกักตุนกล้วยเอาไว้ในโพรงต้นไม้ วันหนึ่ง ขณะที่จ๋อกำลังกินกล้วยอย่างมีความสุข เต่าทอง เพื่อนของเขาเดินผ่านมา จ๋อ เจ้ากินกล้วยทั้งวันแบบนี้ไม่เบื่อบ้างเหรอ เต่าทองถาม เบื่ออะไรล่ะ กล้วยคือที่สุดของชีวิต จ๋อตอบพร้อมกับเคี้ยวตุ้ยตุ้ย เต่าทองถอนหายใจ แต่เจ้ากินเยอะขนาดนี้ ระวังจะป่วยเอานะ ไม่เป็นไรหรอก ข้ามีกล้วยเยอะ ข้าจะกินไปทั้งปีเลย จ๋อไม่ได้สนใจคำเตือนของเต่าทอง เขายังคงกักตุนกล้วยไว้ในโพรงต้นไม้ วันแล้ววันเล่า จนโพรงแทบจะไม่มีที่ว่าง และกล้วยบางลูกก็เริ่มเน่า เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น วันหนึ่ง ฝนตกหนักและลมพายุพัดแรง ต้นไม้ที่เป็นโพรงของจ๋อหักลงมา กล้วยที่เขาเก็บไว้ตกกระจายเกลื่อนพื้น หลายลูกเน่าเหม็น ใช้การไม่ได้ โอ้ย กล้วยของข้า หายไปหมดแล้ว จ๋อร้องไห้เสียใจ ขณะที่เขากำลังเศร้าใจ ช้างใหญ่ที่เดินผ่านมาเห็น จึงพูดขึ้นว่า จ๋อเอ๋ย เจ้าเก็บกล้วยมากเกินไป จนมันเน่าเสีย เจ้าได้กินมันหมดไหม จ๋อส่ายหน้า ไม่หมดเลย ข้ายังเหลืออีกตั้งเยอะ ช้างถอนหายใจ การสะสมของมากไป โดยไม่รู้จักแบ่งปัน สุดท้ายก็สูญเปล่า แล้วข้าควรทำยังไงล่ะ จ๋อถามด้วยความสำนึกผิด ช้างยิ้มแล้วตอบ เจ้าควรแบ่งกล้วยให้เพื่อนๆ ตั้งแต่แรก ถ้าเจ้าให้เต่าทอง นกแก้ว หรือกระรอกแบ่งไปกิน กล้วยพวกนี้คงไม่เน่าเสีย และเจ้าก็คงมีความสุขมากขึ้น จ๋อคิดตามแล้ว รู้สึกผิดจริงๆ จริงด้วย ถ้าข้าไม่เห็นแก่ตัว ข้าคงมีเพื่อนมากมายมาช่วยข้าในวันนี้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เจอเปลี่ยนไป เขาไม่กักตุนกล้วยเกินความจำเป็นอีกต่อไป หากเขาได้กล้วยมา เขาจะแบ่งให้เพื่อนๆได้กินด้วย วันหนึ่ง เต่าทอง มาเยี่ยมจ๋อพร้อมกับผลไม้ที่เก็บมาจากป่า นี่เป็นของตอบแทนเจ้าที่เคยแบ่งกล้วยให้ข้า เต่าทองยิ้ม จ๋อยิ้มกว้าง เขาเพิ่งเข้าใจว่า เมื่อเราให้ เราก็จะได้รับกลับมาเช่นกัน ข้อคิดธรรมะ ความโลภและความเห็นแก่ตัว ทำให้เราทุกข์ แต่การแบ่งปันและเมตตา จะนำพาความสุขที่แท้จริงมาให้เรา